ต่านสาธุชนมุทบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนพิสุสมณีนนทั้งหลายวันนี้คงยังเป็นวันที่เจ็ดตุลาคม2 5ง6เป็นวันบันทึกเสียงแต่ว่าผมอัศเศีหน้าที่แล้วมารู้สึกยแย่มากเสียงแย่เพราะว่าร่างกายเพียหนักก็ไม่เป็นไร สำหรับหน้าน,นี้ก็มาพูดทบทวนกันทั้งท่านเปลือกเปลือกความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าทรงตรัสแต่ว่าบรรดาแานพุทธบริษัทก็ดีบรรดาเพื่อนบิสุรสมณเณรก็ด,ด,ด,กดีก็จงอย่าทิ้งสะเก็ดพยายามละเลาะ,ะสะเก็ดของเราดีเกาะสะเก็ดให้ได้ เลาะสะเก็ดความชั่วทิ้งไปเกาะสะเก็ดข้างความดีแล้วก็ถ้าในสะเก็ดก็ลรายังไม่ดีเพียงใดก็จงยาน,นึกว่าเปลือกของเราจะมีเข้าใจตามนี้นะอย่ากระโจนข้ามคิดว่าโดยเข้ามาแล้วเราจะปฏิบัติในด้านปรมัตถบรมีและประมัตรปรมัตถปฏิบัตได้ทันทีต้องค่อยๆทำลายความชั่วขั้นต้นเสียก่อน คือกำลังใจที่เลวในได้ขเขาเสเก็อย่าให้มีปฏิปทานั้นเป็นปฏิปทาที่ดีเป็นความดีอันดับแรกของในพระพุทธศาสนาแต่ว่าเป็นความดีที่หมิ่นเหมยมากยังไม่เข้าถึงความดีที่จริงจังตอนนี้มาเข้าถึงเปลือกเข้าถึงความดีที่จริงจังถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท และเป็นดาเพื่อนพิสุสมณเน,นั้งหลายทรงทั้งสะเก็ดก็ดีทรงทั้งเปลืยดก็ดีได้ทั้งสองประการท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌานผู้ทรงฌานนี้ก็ทรงกันแบบนี้ไม่ไม่ไม่จะสักจะว่าเป็นนั่งหลับตาปีไม่ใช่อย่างนั้นอีสมเด็จพระทรงท่านทรงตัดว่าให้สังวรคือระมัดระวังในนิวรสีในสังวรสี ก็ผมก็ขอยย้ำว่าขอทุกท่านสำหรับสามเณรต้องศินสิบแล้วก็มีเสกียวัตรอีกเจ็ดสิบห้าเป็นการรักษามัญญาติสสำหรับพระต้องเป็นสิขาบทสองร่เจ็ร่วมด้วยพิสมาจารย์แล้วก็สำหรับญาติโยมพุทธโริสายขั้นต้นก็ต้องมีศินห้าบวกกรรมบทสิบ คือบทกำหนดสิบก็หมายความเพิ่มสุราเข้ามาอีกตัวหนึ่งสําหรับคนที่มีจิตหยาบคนที่มีจิตหยาบจะคิดว่าสมเด็จพระบรมโลก,กน,นาจในกำหนดสิบไม่ได้ไม่ได้ห้ามสุราได้มีไรไปทําเข้ามันจะเป็นโทษหนักแล้วก็สําหรับบรรดาญายงพระบริสัทที่มีกําลังใจสูงกว่านั้นท่านจะทรงสินแปดก็ดีเป็นเรื่องของท่าน แต่ก็ขอชมบัาด,ดีว่าสินแปดไปสินพมจัน์ดีมากรวมความว่าการรมัดระวังเรื่องศีลมีความสําคัญมากเป็นอันดับแรกเจนว่วหนึ่งกเก็ตเกตเป็นกําลังใจให้โยกโครงมีการทนงตัวมีการอิจฉาสิยามีการอยากได้โลกโมโทสันอยากเป็นท่านรับใช้ของคน อยากให้คนนั่งขอรบอยากให้คนนี้นับถือ <c oughs> เห็นว่ามีคนดีกว่าอิจฉาดิสยาเขาทนไม่ได้และก็มีกำลังใจท่านนองอันนี้ใช้ไม่ได้ต้องตัดทิ้งไปให้หมดต้องนั่งไล่เบี้ยหมดนะครับว่าสเก็ตที่พระเจ้าว่าเกาะสเก็ตมีผลดีแค่สเก็ตมีอะไรบ้างระมัดระวัวงใจให้ทรงตัวนี้ไมามีมาเปลือก เปลือกก็ได้กันหนึ่งศีลสองละงับนิวร์นลี่ก็สามทรงพรมีหารสี่ผมจะพูดย่อยๆที่ท่านอธิบายไว้ในพระไตรปิฎกอธิยาวเกินไปสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทรับฟังบางท่านอย่างที่เรียกว่าเข้าไปในป่าช้าบ้างป่าชัดบ้างปฏิว่างปลาบ้างปฏิลอมฟงังไม่ป่าแจ้งบ้างจะไม่ไหวสำหรับเรา แล้กระบางท่านคิดว่าหลังจากบริโภคอาหารเช้าแล้วเราไม่เหยบพระถ้าพระมีความจําเป็นหลังจากฉันพัตตาหารชานเช้าแล้วทําวัดสวนมนเสร็จแต่งานการที่จําเป็นไม่มีคนตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มัน่นทํากําลังใจสูงตามพระพุทธเจ้าทรงแนะนำอันนี้เป็นการส่งฌานสําหรับญาติโยมพุทธบริษัทสรงฌานทํำยังไง ก็รวมกว่าว่ามีกร,รมบดสิบแล้วก็มีสินห้าครบหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดธพดตกรรมสี่ไม่ดื่มสุรามีไรนั่งได้กายทั้งวัานวาจาก็ไม่พูดเท็จไม่พูดวาจาหยาบมายุยานแต่แกงเสะให้เกิดความแตกเรากันและสร้างความเข้าใจผิดและวาจาที่ไรประโยชน์ แล้วสำหรับด้านจิตใจจิตใจก็ไม่เพ่งเล็งโลกคิดว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์โทโลกนี้เป็น,นิจจังหาความเที่ยงไม่ได้โลกนี้เป็นทุกขังเปนิจจังที่หาความเที่ยงไม่ได้ก็เพราะว่าโลกไม่มีอะไรทรงตัวมีเกิดขึ้นในเบือเ้องต้นเืียมเป็นท่ํากลางแล้วก็สลายตัวไปในที่สุดคนเกิดมาแล้วจากเด็กก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นวัยกลางคนแก่แล้วก็ตาย ยังมีทุกข์ก็ไม่ครอบงำคือความหิวบ้างหนาวเกินไปบ้างร้อนเกินไปบ้างปวดอุจจาระปัสสาวะบ้างความป่วยไข้ไม่สมบายบ้างความปรารถนาไม่สมหวังบ้างความพัดพรา่จากของรักของชอบใจบ้างความตายบ้างอาการนั่งหลายเหล่านี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเราอยู่ในโลก แล้วก็คิดว่าถ้าเราจะกลับมาเกิดเปนโลกอีกต่อไปเมื่อไรก็ตามทีความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันก็ติดตามเรามาตลอดเวลาฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ,จ้าบอกจงอยาเพ่งเล็งโลกเสียทั้งหมดในก็ไหมายความจงอยาจิตเข้าไปเกาะโลกเสียทั้งหมดเห็นว่ามันเลวเห็นว่าโลกเป็นปัจจัยของความทุกข์ ที่เราต้องมาเกิดในโลกนี้ก็เพราะเราเป็นคนมีกิเลสคือมีกิเลสตัณหาปาทานอากุศนก,กรรมสี่อย่างเป็นปัจจัยให้เรามาเกิดในโลกนี้เราจึงมีความทุกข์เราจะต้องหาทางบารรก,ก,กรรมจากกิเลสตัณหาปาทานและอกุศนกรรมให้พินาศไปแล้วต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงตรัสว่าเราจะต้องกําจัด ความโกรธความยำบาดให้สลายตัวไปจากใจอ <c oughs> ีนี่ก็หาทางยับยั้งก่อนก็นแล้วกันในตอนต้นเราอาจจะกําจัดไม่ได้ยับยั้งไว้ก่อนการกําจัดว่ากันตอนท้ายถ้าว่ากันตอนนี้จะหนักใจมากเกินไปนะอันดับแรกนี่คิดว่าให้ตั้งใจคิดเข้าใจตามความเป็นจริงว่าโลกมันเป็นทุกข์ โลกมีการสลายตัวแต่เราเกิดในโลกแล้วก็มีสภาพอย่างนั้นไม่น่าจะมาอีกรายการในสองเราจะระงับใจเรื่องความโกรธความเยีะบาดไม่พยายามสร้างศัตรูให้เกิดขึ้นตนราการนีนสามสมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าทรงจัดนิวอนนะนี่ที่ว่ามันนีเป็นนิวอนห้าทีนั้นไม่ทะคือความง่วง สำหรับความง่วงในบรรดาท่านพุทธบริษัทมาต้องสังเกตว่าเราง่วงแล้วเราเพลียบางทีก็เพลียมันก็มีอาการคล้ายง่วงอันนี้เวลาที่เราจะทําความดีนะพยายามรักษาทําเวลาที่มันไม่ง่วงมันเวลาไม่เดือดเกินไปไม่นอนเดือดเกินไปและไม่ตื่นเดือดเกินไปพักผ่อนให้สบ,สบาย เวลาจะพักผ่อนก็เราอา,ารมณ์ประกอบด้วยสติสมัมปชัญญะมีการไข้ควรพิจารณาและภาวนาตามที่เราเคยชินให้ติดทรงตัว <c oughs> เคยภาวนาว่ายัางไงภาวนาว่าอย่างนั้นเป็นจังหว่าจะหลับจะดีมากเลยเคยพิจารณาแบบไหนตัดแบบไหนทําตา,ตามตามใจชอบให้มันตรงกับการเจริญพระกรรมาฐานก็แล้วกัน พอเวลาในการเจริญพระกรรมฐา,านนี่มีมากสมเด็จพระพุทมีพระพ่าเจ้าตัดไปเยอะชอบใจจุดไหนทําจุดนั้นตามสมบายใจของเราอันนี้ก็สําหรับทินมิทธะก็มีความป้องกันคือว่าอยากฝืนก็แล้วกันเราจะทําเวลาที่มันเพลียอย่าทำที่เวลาง่วงถ้าเพลียหรือง่วงนอนเลยนอนภาวนานอนพิจารณาก็ได้ ไม่ใช่ว่าฆราวาต,ต้องเป็นอดุจงกายยั่งม่ทายะกินข้าวเสร็จไปนั่งเข้าป่าหรือไม่ต้องทำมาหากินไม่ใช่อย่างนั้นสมัยพระพุทธเจ้าทั้งกอดเขาทำมาหากินกันไปกันเป็นพระอริยเจ้าก่อนเยอะารวาสทำตามตจังหวะเวลาเวลาจะทํางานทุกอย่างก็เป็นผู้มีสติสมมูรญญะทำด้วยดีรู้ตัวด้วยดีถ้าหาว,ว่าบังเอิญจิตมันโปร่งเหนื่อยน้อย ก็คิดว่าคนที่ทํางานอย่างนี้อย่างเราผู่ย่าตายยายท่านก็ทํามาต้นตระกูลต่างๆท่านก็ทํามาแต่ที่สุดเวลานี้ท่านหลายเหล่านั้นไม่มีตัวแล้วตายไปหมดเราที่ทํางานประเภทนี้ก็จะทํำได้ชั่วคราวไม่ช้าก็ต้องตายเช่นเดียวกันอันนี้จัดเป็นมรณานุสถิกรรมฐานเวลาใดถ้าไม่ง่วงละเวลานั้น ต่อไปก็อุเทจะกุขจ,จะอารมณ์ฟุ้งนอกรูนอกทางอันนี้มันก็เป็นธรรมดาขวรรดาแทนพุทธบริษัทจิตใจของเรานี่มันคบกับอารมณ์ฟุ้งมาแหลนหลาแสงกลับและไหลอสงไขยกลับเราเกิดมาแล้วนานแสนนานเท่าไหรที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเราก็ไม่ทราบก็ในระยะนั้นตั้งแต่เกิดวาระแรกจนทั้งปัจจุบัน อีกที่เราก็คบหาคบค้าสมาคมกับไอตัวฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นการฟุ้งซ่านนี่ต้องค่อยๆระงับจะกระโจนจับทีเดียวให้ทำลายพินาศไปอันนี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ถ้าเครียดเกินไปเป็นอัตตะกิมฐานิโยพระพุทธเจ้าทรงตำหนิหวังอยากได้ดีเกินไปเกิดเป็นการมาสุขานิการนิโยพระพุทธเจ้าก็ทรงตำหนิเพราะไม่บรรลุมรรคผล ต้องค่อยๆทำใจสบายๆผลัดก,กันแพ้ผัดก,กันชนะไ <c> ม <oughs> ่ว่าเราจะถือว่าเราชนะนี่นิวนคืออุทจักกุจาเสมอไปนั่นไม่ได้ส่วนใหญ่อันดับแรกนิวรนจะต้องชนะเราไม่ใช่เราไม่ใช่เราชนะนิวรนเ <c oughs> พราะอะไรไหมถ้าภาวนาก็ดีพิจรารณาก็ดี การกำหนดรู้ลมไม่ใจเขาออกก็ดีมันจะทรงตัวอยู่ได้ไม่นานปร่เดี๋ยวจิตใจก็พุ่งสร้างคิดน้อยคิดนี่ไปตาม,ตาม,ตามเรื่องตำราทีนี้เราจะทำอยังไงไม่ใหม่ต้องทำตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระจอมไตรเ่าอันดับแรกอย่าใช้เวลาให้มากเกินไปใช้เวลาควบคุมในน้อยที่พระพุทธเจ้าทรงตัด ว่านับหนึ่งจากการภาวนาแล,ล้วลมหายใจเขาออกก็ได้แล้วก็หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าไปถึงสิบถ้าจิตยังมีการรู้อารมณ์นับประเภทนี้ชี้ว่าจิตมีสมาธิหรือว่าถ้าเราภาวนาอยู่ก็ภาวนาแค่สิบ ภาวนาจบหนึ่งขยับนิ้วคราวหนึ่ง <c oughs> ขยับนิ้วครั้งครั้งหนึ่งถึงสิบใช้ได้ในช่วงสิบนี่เราจะไม่ยอมแพ้อารมณ์จงนิวรเราจะไม่ยอมให้ใจคิดอย่างอื่นเป็นอันขาดถ้าใจคิดนอกรูกนอกทางจากที่เราภาวนาและพิจารณาเราจะเริ่มต้นใหม่ให้ถึงสิบทำอย่างนี้ไม่ช้าบรรดาท่านพุทธบริษัทจิตของท่านจะชิน การหักห้ามออทจัจกกุคกคจจะสามารถจะทรงได้เป็นสักครึ่งชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมงหลายชั่วโมงก็ได้ทําไห้เนชินแต่เวลาทําจริงๆถ้ามีอรมพุ่งสั้นจดจริงๆให้เลิกเสียอย่าทนถ้าทนน้ำมันจะเป็นโรคประสาทปล่อยใจให้สบายสบายเที่กล่าวว่าต้องบ้าต้องเครียดต้องเปโรคสมอรศาสตร์ั่นเครียดเกินไป เร่งรัดเกินไปอย่างนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าทรงห้ามที่บอกไว้แล้วว่าหนึ่งอัตตะกรมฐานโยกถึงขั้นทรม,มานนี้ห้ามเจนดิดขาดแล้วสองกรรมสุขคนิการนิโยกเวลาจะทำอยากได้เกินไปก็ทรงห้ามต้องใช้มัดที่มาปฏิปทาคือสบายๆเพราะมานเริ่มไม่สบายก็เลิกวันเวลาไม่ได้มีเท่านั้น มันเวลามีต่อไปเพราะกำลังใจดีเริ่มทำใหม่แล้วก็เวลาพักผ่อนก็บบรรกันเคยพักผ่อนนอนเวลาไหนนอนเวลานั้น,น,อ,น,น,นอย่าให้เดือกเกินไปการทรมานเดือกเกินไปแล้วตื่นเร็วเกินไปกว่าที่เคยเคยปฏิบัติอยู่เป็นผลร้ายเคยนอนเวลาไหนตื่นเวลาไหนนอนเวลานั้นตื่นเวลานั้นแต่ว่าขณะตื่นอยู่ให้จิตมีสติสมัมปชัญญะ คิดไม่ว่าชีวิตของเรานี้มันต้องตายเราจะทรงความดีไม่ยอมให้ลมร้ายคือนิวรณ์ห้าประการเข้ามารบก,กวนใจเราหลังจากนั้นก็ย้ำหักข้างกําลองใจนี่ข้อสุดท้ายวิจิกิจฉาองค์สมเด็จรมมรพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติคือกุศลกรรมที่เราทำความดีที่เราทำ ในการทำความดีขั้นสมาธิในบรรดาท่านพุทธบริษัทมีสิ่งที่น่าสงสัยเยอะเพราะว่าเปลีอารมณ์ใจของเราเปลี่ยนแปลงไปทั้งนี้เพราะอะไรพัดเดิมทีเดียวใจเราหมกมุ่นบริกิเลสมันก็ดำมืดไม่มีอะไรสว่างการเจริญพระกรรมฐานทำจิตเป็นสมาธิถ้าระงับนวิวรณ์ห้าครบทุวนเมหร่ สามารถตัดความสงสัยขั้นดับสุดท้ายนวิวรณ์ห้าขอย้อนอีกครั้งหนึ่งคืนหนึ่งอันดับแรกไม่เพ่งเล็งโลกอภิชาขอโทษอันดับแรกกามาฉันทะคือเราไม่ไม่สนใจกับกามคุณกามคุณคือรูปเสียงเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศอันนี้เราเวน้นเฉพาะเวลา นี่หาว่าคนมีสามีปัญญาแล้วต้องเลิกกันไม่ใช่อย่างนั้นเฉพาะเวลาที่เราทําสมาธิก็เป็การที่สองความโกรธความเยาบาดริการที่สามความง่วงริการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเปินการที่ห้าความสงสัยถ้ากณะหนดใดถ้าเราจิตเราระงับที่วันห้าเปรนการได้ขนานั้นจิตเป็นฌานคือเป็นปฐมฌาน็นอันดับแรก อาจจะเป็นชาญสูงยิ่งกว่านั้นก็ได้ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธทบ,บริษัททั้งหลายมีวณนห้ารายการคือหนึ่งความสนใจในการมคุณสองความโกรธความเยมบาทสามความ,ม่มงสี่ความฟุ้งซ่านลำคาญห้าความสงสัยสมเด็จพระธรรมมาทัรมุติเจ้าทนตรัสว่าทําให้ปัญญาดถดถอยถอยหลังไปหรือความดีมันไม่แปรก,กฎทาชั่วความชั่วก็มาแทนความดีก็ถอยหลังนี้ไป ที่สมเด็จพระสมณะเจ้ากรมพระยาเชิดย,ยานโวโรรสท่นแปลว่าเป็นคุณชาติกั้นความดีนั่นถูกต้องกั้นแล้วไม่ทรงตัวความดีมันถอยไปด้วยย้ายมีกับใจคขบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่มันก็ต้องมีมันมีอยู่บ้างแต่ว่าเวลาที่เราจะใช้กําลังใจมาไห่ให้นิวระง,งับทันทียามปกติก็มีความรักในระหว่างเพศความไม่พอใจก็มีอยู ความง่วงก็ต้องมีอารมณ์ฟุ้งซ่านก็ต้องมีความสงสัยเรื่องราวต่างๆก็ต้องมีแต่ว่าพอจะใช้กําลังความดีของจิตสมาจะระงับทันทีความสงสัยนี่เราไม่สงสัยจะพาะผลความดีในด้านกุศลเท่านั้นอย่างนี้จิตจะเป็นฌานสมาบัตทันทีหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพุทธกวัเมอกี้ในย่องเอา พรม,มิหารสีไปพูดในเกาแทงกรรมชันทาสนานกเขาโปรดทราบด้วยนะต่อมาก็ให้ทรงพรมวิหารสีตอนนี้นะสำคัญมากกรดาท่านพุทธบริษัทถ้าทุกคนบุคคลใดทรงละนิวรนห้าได้ระงับได้แล้วพรมวิหารสีส่งตัวศีนของท่านจะบริสุทธิ์เรื่องศีลนี้ไม่ต้องห่วงบริสุทธิ์แน่นอนเพราะใจเยือกยิน สมาธิก็จะทรงตัวเรื่องฌานให้ทรงตัวตลอดวันการทรงฌานนี่ไม่ใช่หลักตาปีนะจิตจะทรงฌานแต่สงบสงบอยู่เรื่อยๆต้องการใช้ฌานสมาบัตมารไรใช้ได้ทันที <c oughs> แล้วก็อนเน้นถ้าติดทรงฌานและบรรดาบบธรรมริษัทถ้าจะฝึกทิพยจุยญาก็ดีภูเพนิวาสานุตยานกด็ดีเป็นขออง,ง่ายมาก <c oughs> พื้นฐานสําคัญอยู่ที่แค่เปลือกเนี่ยเปลือกกับสะเก็ดสองอย่างสําคัญมากถ้าสะเก็ดดีเปลือกดีท่านไม่ต้องห่วงอะไรทั้งหมดเรื่องชาลโลกีหรือว่าการตัดสังโย์เป็นของไม่หนักสําหรับท่านมาคุยกันต่อไปขณีสององสมนเด็จพระจอมใจกล่าวถึงนิวอัสกล่าวถึงพรมิหารสี่พรมมิหารสี่คือหนึ่งความรัก สองความกรุณาสองเมตตาหนึ่งเมตตา,าความรักสองกรุณาความสงสารสีมุทิตามีจิตอ่อนโยนห้าอุมเบคขามีอารมณ์บางเฉยท่านบอกว่าให้แนะนำกรบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านบอกว่าคนทุกคนตื่นขึ้นมาเช้าลืมตาขึ้นมาใหม่ใช้อารมณ์ใจ ทำจิตให้เป็นสุขคิดว่าคนในโลกทั้งหมดแล้วก็สัตว์ในโลกทั้งหมดเราจะเป็นมิตรทีดีสำหรับเขาเราจะไม่ประกาศตนเป็นเวรเป็นศัตรูกับบุคคลผู้ใดและยังมีกำลังใจในด้านความรักคนณศสัตว์ทั้งหมดเสมอี่ตัวเราเองคิดว่าอย่างนี้นะและบริการที่สอง เราจะมีกรุณาความสงสารปรารถนาจะเกื้อกลูลคนสัตว์ทั้งโลกให้มีความสุขตามกําลังที่เราจะพึงทําได้ไอการทําเนี่ยการสงเคราะห์ไม่ได้หมายว่าให้ของเสมอไปอาจจะเป็นการแนะนําแสดงความยินดีมีความหวังดีก็เป็นการสงเคราะห์อยู่ในใจ <c oughs> อย่างนี้ก็ใช้ได้ ถ้าบริการนิสามีมุตุตาจึงกิตไม่อิจฉา่เสียใครเ <c oughs> ห็นคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วยแทมแทมจิตใจให้ชุ่มชื่นแล้วก็ข้อสีอบเบกขามียรมบางเฉยเฉยในการกระทําของบุคคลอื่นเฉยนเฉยในการเคลื่อนไหวทางกายคนที่เคลื่อนไป นั่นหมายความว่าถ้าเขาได้ดีเราก็เฉยไม่อิจฉาดิสิยาเขาจิตจิตพอยินดีด้วยแต่ว่าไม่กั้นก็แล้งถ้าใครเพื่องพรฒ์ด้วยความลำบากไม่ซ้ําเติมให้ำบากไปยิ่งกว่านั้นถ้าจิตใจพร้อมกับการมีสงสารมีเมตตาหวังจะสงเคราะห์ถ้ามีโอกาส <c oughs> รวมความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อทรงสกิดดีแล้ว อันดับแรกก็หันจะเข้ามาจิตทรงศินคือกับพรมีหารสีให้ครบถ้วนอย่าลืมนะครับลําหรับพิโสสมนเนร <c oughs> อย่าคิดว่าสินห้ามีไว้เฉพาะคราวาหตือกรรมบทสิบมีไว้เฉพาะคราวาตถ้าพระกับเนรไม่สามารถจะทรงศินห้าบางข้อไม่สามารถจะทรงกรมบทสิบบางข้อได้แลวมันเลวจัดนะครับ คือมันเลวยิ่งกว่าสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกทั้งนี้เพราะอะไรว่าตายจากความเป็นคนไม่ได้กลับมาเกิดในโลกไม่จะเป็นสัตว์ฉันเหลวก็มาเกิดไม่ได้ต้องไปเกิดในเ,เวจีมหานรกจ mm hmm. ะนั้นท่านเป็นพระเป็นเลนยาทานองตน mm hmm. ก็จงอย่าคิดว่าการบทพระบทเนนเป็นของดีแล้วสำหรับเรา ต้องดูจริยาที่เราประพฤติปฏิบัติว่าขั้นสกเก็ดเราทรงตัวได้ดีแล้วหรือยังธรรมะอันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไรอตรทรงตำหนิที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นว่าเป็นอุปกิเลสทั้งหมดทั้งสองตอนที่กล่าวมาอาการอย่างนั้นเรายังฝืนทำอยู่หรือเปล่าถ้าเรายังฝืนปฏิบัติยังทำอยู่ข้อใดข้อหนึ่ง <c oughs> ก็แสดงว่าเราเลวไม่เข้าถึงสกจของพระพุทธศาสนาการทรงผ้ากาสาวัตถ์เป็นธงชัยพระอรหันต์ก็ถือว่าเป็นการปลอมตนทำความช่วยเกิดกับพุทธศาสนาจะถือว่าเป็นกาฝากก็ได้จะถือว่าเป็นสุนัขบ้าเข้ามาอยู่ในฝงสุนัขดีก็ได้ทำสุนัขดีทั้งหลายให้มัวหมอง ทำสุนักดีทั้งหลายเกิดมีความเดือดร้อนและก็ทำลายความดีของพระพุทธศาสนาเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าเป็นโลกธรรมใครท่านมียศถาบรรดาศักดิ์ก็อย่าไปติดเตดียนท่านเพราะว่ามีผู้ถวาย จัดว่าเป็นความดีส่วนหนึ่งของท่านแต่ว่าท่านติดยศถาบรรดาศาักเกินไปถือว่าเป็นความเลวของท่านเมื่อท่านจะดีหรือท่านจะเลวให้มันเป็นเรื่องของท่านเราก็ไว้ส่วนใดที่เป็นอุปกิเลสอยากเวลามองคนนะอย่ามองเฉพาะเปลือกนอกมองในด้านจริยาแต่ว่าก็ถ้าเขามีจริยาดีถูกต้องขั้นเสกก็ดีขั้นเปลือกก็ดี เราพยายามจำเอามาประพุติปฏิบัติเห็นว่าเขาไปไปชนอุปกิเลเข้าเราก็จำเหมือนกันจำสหรับละเพื่อเราดังนั้นขอบรรดาภิกษุสำเนียนั้งหลายและบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัท <c oughs> จงรักษากำลังใจทั้งสมรรการนี้ครบถ้วนขั้นต่อไปขั้นหน้าในขั้นเปลือกคนดี ในขอโทษในขั้นกับพี่ก็ดีในขั้นแก่งก็ดีมีความสําคัญกับบรรดาท่านพุทธบริษัทมากและขอท่านหลายจงอย่าลืมว่าตามที่นําเอาธุมริกาสดะกล่าวนี้เป็นถ้อยคํำของค์สมเด็จพระสัมมาทัมุทธเจ้าที่ทรงยืนยันว่าจะถาคตสอนคนอย่างนี้และท่านผู้รับกาสอนได้บรรลุมรคผลสมความที่ตั้งใจ อันนี้อย่าลืมนะครับตอนนี้ไปหวังว่าท่านหลายคงจะไม่เปะปะคงจะไม่ทําอะไรเปะปะเปะปะสร้างความเสียหายหเกิดขึ้นกับตัวใจของตัวเองและบุคคลอื่นและพระพุทธศาสนาสําสำหรับเรื่องจริยาเดียว,ว่าจะมีความสําคัญอย่าพลิกแปลงคําสอนของของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องเทวดาก็ดีเรื่องสวรรค์ก็ดีเรื่องพรมก็ดีเรื่องนิพพานก็ดีนรกเปรตสุรกายก็ดีมีในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่ามีและทุกเรื่องพระเจ้าจะเกี่ยวข้องกับพระเทวดาอยู่เสมอฉะนั้นถ้าไปที่ยิงใครเขาพูดว่าเทวดาไม่มีเทวดาเป็นลายเสียแล้วก็อย่าไปเชื่อเขาแล่ไกจ,จงเข้าใจว่าท่านพนนั้น ท่านยังเข้าไม่ถึงเสกเกตของพระพุทธศาสนาก็จงอย่าสนใจทรงเวขาวอย่าซ้ำเติมกันอย่าไปกล่าวโจดโทษให้เกิดความเสอเทือนใจจะเลวไปมากกว่านั้นเพราะคนเลวประเภทนั้น <c oughs> เขาไม่มีความรู้สึกตัวเราจะต้องปล่อยเขามีความรู้สึกตัวไปเอง คนเรามีการต้องการอย่างเดียวคือหนึ่งรักษาสกเก็ตให้ทรงตัวรักษาศีลให้ทรงตัวระ <c oughs> ง,งับตีวรห้าให้ระง,งับได้ทันทีทันใดที่เราต้องการรักษาต้องการระง,งับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพร,รพรมิหารสีพรมิหารสีนี่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วต้องมีพรมิหารสีตลอดจิงกว่าจะหลับ ให้มีสติสมัสมปจญยะสมบูรณ์แบบว่าสมพระมิหารสี่มีอะไรบ้างขึ้นหนึ่งรักจิตเราจะมีอารมณ์รักคนในสัตว์ในโลกเหมือนกับตัวของเราจิตเราจะมีความสงสารคนในสัตว์ในโลกเท่ากับสงสารตัวเราจิตเราจะไม่ฉาดิสิยาใครเห็นคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วยจิตเราจะทรงความเบิกขาไม่ซ้ำเติมบคุคคลคนใดเมื่อเพียงพรำ แม้แต่ร่างกายของเรามัช้ำลงไปทุกวันวันเราก็วางเฉยถือว่ามันเรื่องธรรมดา <c oughs> ว่าธรรมดาของร่างกายต้องมีสภาพชอกช้ำแบบนี้เป็นปกติอนุบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาหมดแล้วหวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทคงจะทบทวนในด้านสะเก็ดกับกับเปลือกใข้ทรงตัวให้ได้ กำลังใจสนใดที่ฝ่าฝืนความดีขั้นสเก็ตขั้นสเก็ตและขั้นเปลือกขอทุกท่านจงลงโทษตัวเองว่าเลวเกินไปสําหรับพระพุทธศาสนาพยายามสร้างความดีต่อไปอารับันดาแต่พุทธบร,ริษัททต้์หลายโดยทนหนักมองดูเวลาหมดคลหมดผลด,ด,ด,ดีก็ขอยุติว่าเพียงเพยเท่านี้ขอความสุขสวัสวัิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีเดบันดาเ่านพุทธศาสนิกรชนผู้รับฟังทุก